บริษัท คอสมาพอป จำกัด รับสมัคร แม่บ้านสำนักงาน สถานที่ปฏิบัติงาน เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร เงินเดือน เก้าพันเก้าร้อยสามสิบ บาท รับสมัครหลายอัตรา รายละเอียดงาน ทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถูบริเวณพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย ดูแลจัดเก็บ แจ้งเบิกอุปกรณ์ เก็บขยะ คุณสมบัติผู้สมัคร หนึ่ง เพศหญิง อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป สอง วุฒิการศึกษา ป สี่ ถึง ม สาม สาม ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ สี่ สามารถทำงานภายใต้แรงกดดันได้เป็นอย่างดี ห้า มีความขยันอดทน หก มีความตรงต่อเวลา และรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย สวัสดิการ เงินเดือนสำหรับทุกตำแหน่งตามโครงสร้างบริษัท ประกันสังคม ประกันอุบัติเหตุ บริษัทไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ประกันกลุ่ม เอ ไอ จี สำหรับพนักงานฝ่ายขาย ของขวัญที่ระลึกวันคล้ายวันเกิด โบนัสประจำปีตามผลประกอบการของบริษัท ปรับฐานเงินเดือนประจำปีตามผลประกอบการของบริษัท กิจกรรมงานเลี้ยงปีใหม่ สงกรานต์ ท่องเที่ยวประจำปี ค่าล่วงเวลา เบี้ยเลี้ยง ค่าคอมมิชชั่น ค่าอื่นๆ สำหรับพนักงานฝ่ายขายขึ้นอยู่กับผลงาน วันลาพักร้อน หกถึงสิบสอง วันต่อปี ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เสาร์แรกและเสาร์สุดท้ายของเดือน ทำงานสองเสาร์ต่อเดือน และอื่นๆ วิธีการสมัคร สมัครผ่านทาง จ็อบไทย ดอท คอม คลิก Apply Now ส่งเรซูเม่มาทางอีเมล สมัครด้วยตนเองที่บริษัท ข้อมูลติดต่อตามนี้เลยครับ